ทุกคนครับในวันที่พลังงานสะอาดกลายเป็นเรื่องที่คนทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เทคโนโลยีโซลาร์เซลล์กำลังเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดเราเห็นผู้คนมากมายนะครับหันมาติดตั้งโซลาร์เซลล์มากขึ้นแต่พอมองกลับมาที่ตัวเราเนี่ยกลายเป็นว่าเราเนี่ยแหละครับที่ไม่กล้าลงทุนติดตั้งโซลาร์เซลล์เสียเองบางคนก็กลัวว่ายังศึกษามาไม่มากพอบางคนก็กลัวว่าจะขาดทุนจากการลงทุนวันนี้ Irradiance Solar จะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวที่น่ารู้ก่อนการติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของบ้านหรือโรงงานอุตสาหกรรมก็สามารถรู้ได้เหมือนกันครับเรื่องแรกเลยนะครับก็คือเราจะลงทุนกับโซลาร์เซลล์เท่าไหร่ดีแล้วมันจะคืนทุนได้ในกี่ปีเป็นเรื่องแรกๆเลยนะครับสำหรับคนที่อยากติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยมักจะสงสัยกันว่าบ้านหรือโรงงานของคุณเนี่ยควรติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่กำลังการติดตั้งเท่าไหร่และจะคืนทุนในกี่ปีตรงนี้ Irradiance Solar ต้องขอบอกเลยนะครับว่าขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้ไฟฟ้าในบ้านและโรงงานของคุณครับโซลาร์เซลล์ที่กำลังการติดตั้งหนึ่งกิโลวัตต์สามารถประหยัดค่าไฟได้ราวๆเดือนละหกร้อยบาทสมมุติว่าค่าไฟที่บ้าน สามพัน บาทลองติดตั้งสักสามกิโลวัตต์ก็จะช่วยประหยัดค่าไฟได้เดือนละราวๆ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับส่วนเรื่องของการคืนทุนโรงงานกับบ้านอาจจะใช้เวลาต่างกันขึ้นอยู่กับว่าใช้ไฟช่วงกลางวันเยอะแค่ไหนถ้าเป็นบ้านเรือนก็จะประมาณ หกถึงเจ็ด ปีครับส่วนโรงงานอาจจะสามารถคุ้มทุนได้ไวสุดภายใน สามถึงห้า ปีเลยทีเดียวครับเรื่องต่อมาคือการใช้ไฟฟ้าแบบไหนติดโซลาร์เซลล์แล้วถึงจะคุ้มอันนี้ผมตอบแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับโซลาร์เซลล์เนี่ยผลิตไฟฟ้าในตอนกลางวันดังนั้นพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าของบ้านกับโรงงานผมจะแบ่งออกเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง ถ้าเป็นบ้านหรือโรงงานที่ไม่มีการใช้ไฟฟ้าในตอนกลางวันติดโซลาร์เซลล์ไปจะไม่คุ้มเท่าไหร่ครับเพราะการใช้ไฟฟ้าไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมการทำงานของโซลาร์เซลล์นั่นเองครับ สอง ไม่มีการใช้ไฟฟ้าในตอนกลางวันแต่อยากเก็บไฟฟ้าไว้ใช้ในตอนกลางคืนแบบนี้สามารถติดโซลาร์เซลล์ได้ครับเพียงแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในส่วนของแบตเตอรี่ storage ในการเก็บไฟฟ้าที่ผลิตได้ในตอนกลางวันไว้ใช้ในตอนกลางคืนครับหรือการติดตั้งโซลาร์เซลล์แบบ off grid นั่นเอง สาม เป็นบ้านหรือโรงงานที่เน้นการใช้ไฟฟ้าในช่วงเวลากลางวันแบบนี้ติดเลยครับคุ้มค่าแน่นอนเพราะไฟฟ้าที่ผลิตได้ในตอนกลางวันจะได้ใช้งานแบบเต็มๆเลยครับเรื่องต่อมาคือติดแล้วใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้างต้องบอกแบบนี้ครับว่าการติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่เป็นที่นิยมในตอนนี้เนี่ยคือการติดโซลาร์เซลล์ในระบบ on grid ซึ่งเป็นการนำเอาไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เนี่ยมาใช้งานร่วมกับไฟฟ้าจากทางการไฟฟ้านะครับซึ่งจะเชื่อมเข้าสู่ตัวบ้านผ่านตู้อินเวอร์เตอร์ที่แปลงจากไฟฟ้ากระแสตรงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับจากนั้นก็จะส่งไปยังตู้ consumer box หรือตู้ควบคุมไฟฟ้าส่วนกลางในบ้านแปลว่าเราสามารถใช้ได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชิ้นและทุกชนิดที่เชื่อมต่อกับไฟฟ้าภายในบ้านครับและเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะเล่าในวันนี้นะครับก็คือและทำไมเราต้องใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ให้มากขึ้นจริงๆแล้วเรื่องของโซลาร์เซลล์เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการแก้ปัญหาโลกร้อนนะครับมันยังสามารถแก้ปัญหาในระดับสังคมได้อีกด้วยปกติครัวเรือนไทยเนี่ยจ่ายค่าพลังงานราวๆ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็ ซ็นต์ของรายได้ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้ารายได้ หนึ่งหมื่น บาท ครัวเรือนไทยจ่ายค่าพลังงานไปมากถึง หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเลยทีเดียวครับ แล้วยิ่งในเวลานี้ค่าไฟแพงขึ้น รายจ่ายด้านพลังงานก็สูงขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นการติดโซลาร์เซลล์เนี่ยจะช่วยลดเปอร์เซ็นต์รายจ่ายค่าพลังงานต่อเดือนลง ช่วยให้คนไทยมีเงินเก็บมากขึ้น หรือช่วยให้ cash flow ในการดำเนินชีวิตเนี่ยดีขึ้นไปด้วยครับ และนี่คือส่วนหนึ่งของเรื่องน่ารู้ก่อนการติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ หรือถ้าสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ แอท ไอ อาร์ อาร์ เอส ได้เลยครับ